โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GalaxySMedia Gaming นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Epic Mini Game กัน โอ้ยอันนี้ map ใครที่อยากเล่นแบบนี้ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ
ถ้าเรายิงไม่โดนละเนี่ย
มันต้องแข่งกันนะเราแข่งเรายิงเราเล็งเก่งนะไอ้สีทองคำ
ต้องมีคนโกงด้วย
ไม่มีใครยิงตรงขอบเลยงั้นเรายิงตรงขอบไป ยิง ยิง ยิงไปเลยอ้าย ตรงนี้ไม่ค่อยโดนเลยอะตรงนู้น ทำไมมันเดือดจังเลย เย้ดูสิมีชื่อเราด้วยมีชื่อเราคุณฟ้อนครับคุณไม่ได้ติดอันดับครับ
เอาแล้วแต่
ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นครับ
ฉันสิ ไม่ใช่เรื่องจริงซะหน่อย
แท่งกวาดมาหาภัย หนาวจัด แสดงว่าถ้าเราไปแตะเราจะหนาวใช่ไหม
อ๋อให้
อ๋อให้เก้นกระโดดเชือก มันจะหมุนทางนู้น อีก
เฮ้ยตก เราเล่นเกมอื่นดีกว่า ทำไมเข้าไปดูเกมของเขาไม่ได้ล่ะ
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
ทำไมไป
เสียวอ่ะ
ดูเขาไม่ได้ล่ะ
กดผิดหรือเปล่า
เป็น
กดตรงรูปตาน่ะตรงรูปตา
ใช่ ไหนภูมิ ตายแล้ว
เราตายแล้ว คุณฟอยคุณเป็นต้นเหตุที่ คุณเป็นต้นเหตุที่ให้ผมตาย หยุดเลยอย่ามาทำนิสัยแบบนี้นะ
คนนี้เก่ง
เย่เย่เย่นึกว่าคุณได้ไปฟังเพลงใหม่ของ BNK ยังผมอุตส่าห์แปะลิงก์ให้ในคลิปเกม Free Fire แล้วนะ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่เขียนผิด เปลี่ยนจากซีซั่น3เปลี่ยนจากซีซั่น2เป็นซีซั่น3เฉยเลย ซึ่ง ขออภัย
ต่อไป
ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ
คฤหาสน์สยองขวัญ
คฤหาสน์สยองขวัญริมทะเลสาบ map โดย AC Speeding Lama
คืออะไรอ่ะ คฤหาสน์เหรอ
ไม่รู้จะมีผีออกมาหรือเปล่างั้นเราเต้นดีกว่า เต้นไม่ทัน
นะ
ประตูจะ
มีไฟฉาย
อ๋อให้หนี ประตูจะเปิดขึ้นใน3 วิต้องเป็นคนแรก เขาวงกตหรือเปล่า โอ้สยองขวัญจริงๆด้วยมีตาขนาดนี้
ตาไหนเลยเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยมียูนิคอร์นด้วย
ภูมิอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยภูมิประตูนี้ภูมิประตูนี้
ประตูบ้านนี้เรากลัวยูนิคอร์นอย่าเอายูนิคอร์นมาหลอกเรา โอ้ยมีโครงกระดูกอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว จะตามเพื่อนไปก่อนจังหวะนี้ยูนิคอร์นอีกแล้ว
ภูมิอยู่ไหนเนี่ย
ประตูบานนี้เปิดไม่ได้ โอเค ประตูบานนี้ไปได้ไหม
พี่ตามเพื่อนไปดีกว่า
เย้ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว
เย้ ผู้ชนะคือทออะไรน่ะ
โอ้เขาออกเป็นคนแรกอะเก็ตเล็กอ้าวเมียวเมียวอยู่ตรงเท้าเฉยเลย
จะไปเกมอะไร
มาเลยเราจะมาเต้นรอมินิเกมต่อไปกัน
ส่งเค้ก
ส่งเค้กถึงบ้านเอ้ยงานต่อสู้กันอีกแล้ว
ถึงบ้าน รู้ได้ไง
น่าจะต่อสู้ น่าจะเป็นเกมต่อสู้กันอีกแล้ว
พี่ว่าเริ่มให้ส่งเค้กแล้วมั้ง
คุณจะได้เค้กที่ต้องไปส่งอ๋อ ให้ไปส่งเค้กนึงไม่ใช่เกมต่อสู้ ไอ้มันรูปปั้นอะไรเนี่ย รูปปั้น เอาไปให้บ้านเลขที่23
ไม่ได้ 30
23อ่ะ23ไปตรงนู้น
ที่ไหนว่า 30
การส่งเค้กจะจบลง
หมายเลขที่
นี่ฉันเย่ทำดีมากเห็นไหมเรา
โอ้หมายเลขที่30อยู่ไหนพี่ไม่รู้เนี่ย
ให้คนเดินหาเอาเองมันมีหลายบ้านเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่21 21
หมดเวลา
อ้าว ไม่มันหาบ้านยากเกมนี้ยากมากเลย
นั่นน่ะสินะ เราจะไม่ปล่อยให้คลิปยาวมาก นี่ขนาดไม่ปล่อยให้ยาวมากตอนนี้5 นาทีละ มินิเกมต่อไปจะเป็นมินิเกมสุดท้ายที่เราจะเล่นกันนะครับ คัดเก็บของขวัญอะไรอ่ะ คัดอะไรเหรอ
คัดของขวัญเหรอ
ให้เต้นหรือเปล่า ชื่อเกม กำลังเริ่มเกมในอีก1 วิ ของเล่นจะเริ่มตกลงมาในอีก8 วิ ให้เดิน
เก็บให้ทัน
ไปเก็บ มันชนกัน เองได้ด้วยอะของเล่นอยู่ไหนแล้วเราอยู่ไหน
ไหน
ถ้าเห็นของเล่นแล้วเราหลงทาง
อะไรเนี่ย
มันกะยากแค่มันกะยากมันเหมือนเป็นรูปเฉยๆแล้วเราก็หลงทางกับตัวเอง ได้หนึ่งอันแล้วหลวงพ่อหมี
ไม่ลงให้พี่เลย แต่ว่า
อ้ายทำไมไม่ลงเลยเนี่ยเลงยากหลวงพ่อหมีเนี่ยมี เนี่ยขนาดมีคนไป รอบความเร็วว้าวอะไรเนี่ยเราวิ่งเร็วเหลือเกิน อย่าผลักเราออก เราได้กี่ชิ้นแล้วเนี่ยรอบความเร็วบ้าอะไรเนี่ย
อะไร ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันแหละฉันเห็นให้เองนะ
เป็นรอบจบที่ไม่ค่อยเป็นรอบจบที่ไม่ค่อยกล่องเราล้มแล้ว
เรายังไม่รู้
เราตื่นใหม่แล้ว ผู้ชนะไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ได้เลยเราต้องเล่นเกม
เกมนี้ยากจริงๆ
ไม่เราจะเล่นเกมนึงเราจะปิดคลิปสวยๆกับคุณฟอนต์ หรือเปล่า
งานนี้เราต้องชนะให้ได้
เมียว เมียวถ่ายคลิปอยู่จะพูดมาทำไมเมียว
อะไรอ่ะปืนใหญ่ซ่า
ช้าชอช้างจ้า
เราไม่ค่อยถนัดภาษา
เธอไม่เก่งภาษาไทยแต่เธอไม่เก่งอังกฤษ
อะไรจีนเหรอ
ปุ่มเหยียบตามพื้นให้อ๋อให้เหยียบ มันจะมีปุ่มให้เหยียบเป็นมินิเกมที่ค่อนข้างจะสนุกอยู่
โอ้ยทำไมมันออกไม่ได้
นี่ไงเหยียบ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  เหยียบให้มันเป็นสีเขียว เบคอนแมน ไฟไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ เหยียบไปเลยเบคอนแมน
คุณอยู่สีอะไร
แดงพี่อยู่ฟ้า
ดีมากฉันชนะเฮ้
สีน้ำเงินเป็นผู้ชนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปด้วยคุณฟอนที่หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะสวัสดีครับ
นี่ อยากเข้ากล้องฉันไม่ชอบ